เพลงเดียวนะครับเพลงเดียวนะใครเลยเพลงก็ตัดคะแนนนี้ด้วยกันนะ
แค่เพลงเดียวนะลูกเพลงมาร์ทไลแค่เพลงเดียวนะคะ
สีเขียวเตรียมตัวนะ
สีเขียวเตรียมตัวรอเลยนะคะจบสีฟ้าก็หนูต่อเลยนะลูก
แล้วกัน แล้วก็นักกีฬาก็เตรียมตัวด้วย เข้าใจว่าวันนี้เป็นชุดชุดชุดรับรองก่อนนะพรุ่งนี้ชุดจริงนะ
วันนี้ยังไม่จัดเต็ม
อ่าพรุ่งนี้ชุดสวย อ่าปรบมือให้กับสีฟ้าเลยครับอ่าสุดยอด
อ่ากระชับกระชับ
โอเคนะ จบที่เพลงเดียวครับ
สีเขียวว่าเลยค่ะสีเขียว
อ่าสีเขียวนะพร้อมมาตลอดนะ